โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ได้เกิดขึ้นโดยการริเริ่มและอุปถัมภ์ของพระครูวิมลสมณวัตร ซึ่งในภายหลังได้รับสมณศักดิ์เป็นพระสมณวัตรวิมล อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ได้ก่อตั้งโรงเรียนราษฎร์ขึ้นที่วัดสูง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนเสาไห้วิทยา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้โอนกิจการของโรงเรียนเสาไห้วิทยาให้เป็นความรับผิดชอบของทางรัฐบาล และได้ขยายการจัดการศึกษาให้เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียน โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ซึ่งใช้สมณศักดิ์ของท่านพระครูวิมลสมณวัตรมาเป็นคำสร้อย เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ริเริ่ม และผู้อุปถัมภ์โรงเรียน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบัน โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ตั้งอยู่ในอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี เป็นสถาบันทางการศึกษาที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่อง ก่อตั้งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะมอบโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ จนกลายเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาที่ได้รับความไว้วางใจจากทางชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์การบริหารงานของดอกเตอร์กุสุมาวดีคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะผู้บริหาร ทางโรงเรียนมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีความรู้คู่คุณธรรม พร้อมก้าวทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการขับเคลื่อนวิชาการ เทคโนโลยี และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อย่างสมดุลและยั่งยืน โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยนำแนวคิดพหุปัญญา หรือ Multiple Intelligence มาเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และตามความถนัดของผู้เรียนแต่ละคน สนับสนุนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกคิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์ และแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง โรงเรียนได้บูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา และเตรียมความพร้อมสู่การเป็นโรงเรียนผู้นำด้านเทคโนโลยี ทั้งการใช้สื่อดิจิทัล การเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ การเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ Blended Learning พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้านเทคโนโลยี อีกหนึ่งจุดเด่นของทางโรงเรียน คือการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพอย่างเป็นระบบ ผ่านหลักสูตรเตรียมอาชีพ วิชาเพิ่มเติมต่างๆ การทำโครงงานอาชีพ การฝึกทักษะในสาขาต่างๆ เช่น การทำอาหาร การเขียนโปรแกรม การออกแบบ และการบริหารธุรกิจสมัยใหม่ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นพบความถนัด ได้ฝึกฝนอย่างจริงจัง และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพในอนาคตได้ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เป็นพลโลก มีศักยภาพ มีจิตสาธารณะ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมโลกได้อย่างเข้าใจ และเคารพถึงความแตกต่าง สร้างสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ที่อบอุ่น ปลอดภัย และเอื้อต่อพัฒนาการในทุกด้าน พร้อมสนับสนุนให้ทุกก้าวของผู้เรียน เต็มไปด้วยโอกาสและความหมาย โดยเจตจำนงอันแน่วแน่ ของโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล ที่จะก้าวสู่การเป็นโรงเรียนผู้นำด้านเทคโนโลยี และเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้แห่งอนาคต ที่นี่ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล Dare to Dream กล้าที่จะฝัน แล้วสร้างฝันให้เป็นจริง